สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับกิจกรรมประจำวันชั้นอนุบาลปีที่ 2 กิจกรรมเคลื่อนไหว วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกาย กล้ามเนื้อมัดใหญ่ และกล้ามเนื้อมัดเล็กทำงานให้สัมพันธ์กันนะคะ นั่นก็คือการวิ่งเก็บสิ่งของนั่นเอง โดยการวิ่งเก็บสิ่งของนั้นทำให้เราออกกำลังกายเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เมื่อเราวิ่งไปเก็บของกล้ามเนื้อมัดเล็กก็จะได้ทำงานนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ตะกร้า2ใบ และอุปกรณ์ใดก็ได้ที่มีอยู่ในบ้านของเด็กๆนะคะ นำตะกร้าทั้ง2ใบมาวางโดยเว้นระยะให้ห่างกันประมาณ 3-4 เมตร ตามในภาพนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนำสิ่งของไปใส่ไว้ในตะกร้าใบใดใบหนึ่งที่อยู่ระยะห่างออกไปค่ะ แล้วเราจะกลับมาในจุดเริ่มต้น วิ่งไปหยิบสิ่งของในตะกร้าครั้งละ1ชิ้น แล้วนำไปใส่ตะกร้าอีก1ใบนะคะ ทำเช่นนี้จนกว่าสิ่งของที่อยู่ในตะกร้าอีกด้านหนึ่งจะหมดนะคะเด็กๆ เด็กๆค่อยๆทำนะคะ วิ่งอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกิจกรรมของคุณครูสนุกไหมเอ่ย ในครั้งต่อไปคุณครูจะหากิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำอีกนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะเด็กๆ และพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย